สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ สาม เมษายนคลิปนี้เริ่มต้นกับทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นการทำนายดวงชะตาตามราศีเกิดมาเริ่มจั่วหัวกันในราศีแรกก็คือราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมต้องบอกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคนราศีเมษเช่นเดียวกัน เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับคนราศีเมษในคลิปนี้ผมจัดราศีเมษอยู่ในกลุ่มอันดับที่สามถือว่าดวงการเงินการงานอยู่ในทิศทางที่บริบูรณ์สมบูรณ์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพการงานหรือเริ่มต้นอาชีพหรือธุรกิจใหม่ๆสำหรับท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรวมถึงท่านที่อยู่ในราศีเมษโดยตรงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าผลทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับท่านที่เกิดในราศีเมษมหาเฮงอันดับที่สามฝากไว้ที่หนึ่งช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผม หมอกฤษณ์Surely ยังคงเหมือนเดิมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ เรามาเริ่มต้นกันในคลิปต่อไปจากนี้ผมจะพยายามพูดให้มันสั้นลงนะครับจะพยายามรวบรัดแล้วก็เอาหัวกะทิไว้เยอะๆนะครับเอาน้ำออกบางๆนิดนึง คนราศีเมษมองเรื่องของการงานก่อนเหมาะมากกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพการงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำแล้วอยากผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการในรอบปักนี้ถือว่าคุณทำได้ โดยอาศัยไหวพริบปฏิภาณความรู้ความสามารถพรสวรรค์ที่ติดตัวมารวมถึงคนราศีเมษเองมีแรงกระตุ้นอยู่แล้วโดยได้รับจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูก็จะส่งผลทำให้การงานของคุณในรอบปักนี้แม้ระยะเวลาสั้นๆสามารถผ่านพ้นเดินทางสู่ความสำเร็จได้แบบที่คุณฝันไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะกลายเป็น ธุรกิจที่ยืนยาวต่อไปในอนาคตได้ด้วยซ้ำไปคนราศีเมษถ้าเป็นกลุ่มงานประจำหรือพนักงานบริษัทห้างร้านในรอบปักนี้การงานไม่มีปัญหาคุณยังสามารถไปต่อได้อย่างสบาย ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณยังมีโอกาสได้ลิ้มลองหรือทำงานใหม่ๆเป็นหน้าที่ใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนแต่ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นถึงคนราศีเมษเนี่ยเป็นคนมีความรู้ความสามารถจึงพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคนราศีเมษเพราะฉะนั้นหากแม้งานอะไรก็ตามที่เราไม่คุ้นเคยแล้วผู้ใหญ่เขาให้เราลองไปทำอันนี้อย่ารีรอนะครับเพราะมันจะเป็นการสร้างผลงานของคุณแล้วจะทำให้มีความสำเร็จต่อไปในอนาคตนั่นเอง เรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆคนราศีเมษในรอบปักนี้ต้องบอกว่าดูจะไม่ค่อยมีอะไรน่าหนักใจเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเดือนก็ถือว่าคุณหนักพอสมควรแต่มาตอนนี้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงประมาณหนึ่งเมษายนเป็นต้นมาคนราศีเมษเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ความรักคุณมีเกณฑ์ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีหรือได้คู่ที่เป็นคนต่างชาติหรือมีการคบหาดูใจกับคนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนผู้ชายจะเป็นคนผู้หญิงทุกคนชาวราศีเมษล้วนแล้วแต่มีโอกาสที่ดีทางด้านความรัก กรณีถ้าแต่งงานอยู่กินกันแล้วยังไม่มีลูกหรือว่าไม่มีทายาทสืบสกุลในช่วงปักนี้คนราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์แล้วที่สำคัญที่สุดได้อภิชาตบุตรมาร่วมอุทธรณ์ด้วยถือเป็นข่าวดีอันดับแรกเลย ส่วนท่านใดที่เล็งๆกันไว้อยากจะแต่งงานแต่งการในรอบปักนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคุณยังมีเรื่องราวดีๆทางด้านความรักที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปในภายภาคหน้าซึ่งต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลกับเจ้าชะตาอุปสรรคปัญหาในรอบปักนี้ชาวราศีเมษดูจะน้อยลงมากๆไม่มีอะไรน่าห่วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือเรื่องอุบัติเหตุข้อหามยามร้ายต่างๆช่วงนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลใจครับคนราศีเมษใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ก็อย่าประมาทดีที่สุด มาต่อกันในเรื่องของการเงินคนราศีเมษทางด้านการเงินเหมือนกับที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจว่ามีโอกาสได้รับโชคก้อนโตฉลองในช่วงสงกรานต์หรือว่าตรุษไทยได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ หากจะทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์ธนาคารคนราศีเมษลงมือลุยได้เลยครับคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก่อนสงกรานต์เลยด้วยซ้ำถ้าทำในช่วงนี้หรือจะซื้อบ้านซื้อรถคนราศีเมษก็ทำได้สำเร็จรวมถึงการจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แบบไม่ต้องเสียดอกเบี้ยก็คือหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเล็กๆน้อยๆสักสี่ห้าแสนก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน คนราศีเมษเองเนี่ยในช่วงปักนี้หากแม้ต้องการอยากจะเอาเงินที่ตัวเองมีอยู่ไปลงทุนเพื่อที่จะให้ผลิดอกออกผลก็สามารถทำได้แต่ก็ต้องอยู่ในขอบข่ายของกฎหมายด้วยจึงจะทำให้ทุกอย่างมันบริบูรณ์สมบูรณ์สำหรับท่านใดที่มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นทองคำหรืออะไรต่างๆก็ตาม คนราศีเมษสามารถที่จะลงทุนหรือทำได้เพียงแต่กำไรมันอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นักเพราะเงินในระบบจริงๆคือการกู้แบงก์กู้ธนาคารอันนั้นสำเร็จและก็เงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคซึ่งต้องบอกว่าในการเล่นหุ้นเล่นอ่าอะไรต่างๆเทรดเงินทองต่างๆก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบเสี่ยงโชคเช่นเดียวกันแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเจนแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลของเมืองไทยเราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือจะเป็นหวยเหยอะไรก็ตามในชะตาคนราศีเมษแล้วถือว่าในรอบปักนี้จัดอยู่ในทิศทางที่อันดับสามแน่นอน คนราศีเมษเนี่ยในกรณีถ้าต้องการอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องอาศัยบุญกุศลเป็นตัวเชื่อมก่อนเวลาที่เราจะทำอะไรก่อนจะทำนู่นทำนี่ก็ต้องมีการบวงสรวงเทพเทวาการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือต้องการโชคลาภจากฟากฟ้าแดนไกลก็ต้องอาศัยบุญกุศลเป็นตัวดึงเป็นตัวน้าวนำลงมาให้เราเพราะนั้นคนราศีเมษจะต้องเน้นเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นหลักอันดับแรกๆเลยในการที่จะทำบุญสุนทานคือหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานตั้งแต่ปู่สังกษาย่าสังกสีจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเราเราท่านท่านก็เข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามอันนี้เป็นบุญเริ่มต้นพื้นฐานที่จะต้องทำแต่ถ้าต้องการอยากทำบุญแบบเร่งด่วนเมื่อรู้สึกว่าที่ผ่านมา เราอาจจะน้อยในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเพราะเวลาหรือโอกาสต่างๆไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็แนะนำอย่างนี้นะครับร่วมบุญเททองหล่อพระก็ได้ตามกำลังศรัทธาหรือจะบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์อันนี้ก็ตามกำลังศรัทธาด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคนราศีเมษจะต้องพยายามหาโอกาสทำก็คือ การทำบุญใส่บาตรด้วยข้าวต้มนะครับต้มเองหรือจะซื้อมาก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะบริหรือจะทำบุญด้วยการใส่บาตรเป็นประเภทน้ำผลไม้ก็ได้จะดีมากๆรวมถึงการทำบุญออกโรงทานตามงานบุญพิธีต่างๆอันนี้ก็ตามกำลังศรัทธาตามโอกาสที่เรามีเป็นบุญกุศลเล็กๆน้อยๆแต่ต้องเรียนว่าไม่ได้เล็กน้อยเลยในผลตอบแทนที่จะได้รับอันเกิดขึ้นจากความศรัทธาและเลื่อมใสในบุญที่เราได้ทำเพราะฉะนั้นบุญเล็กๆน้อยๆแต่เรามีความศรัทธาเลื่อมใสเปี่ยมล้นไปด้วยความเชื่อและความศรัทธารับรองได้เลยว่าบุญนั้นแม้จะเล็กๆน้อยๆแต่จะกลายมาเป็นผลตอบแทนที่มหาศาลเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคนราศีเมษแนะนำตรงนี้ด้วยนะครับเมื่อชาวราศีเมษเนี่ยทำบุญสุนทานแล้วในกรณีถ้าอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงเสริมโชคลาภดวงชะตาของตัวเองให้บริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นความรักเป็นการงานการเงิน ในฝั่งนี้ทิศมงคลนำโชคคนราศีเมษมีอยู่สองทิศก็คือทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือนะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนราศีเมษแนะนำเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโตวัดม่วงอ่างทองหรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐมรวมถึงองค์หลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงก็ได้หรือจะเป็นหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดเชียงใหม่หรือจะเป็นองค์พระพุทธชินราชที่พิษณุโลก ในกรณีถ้าเราไม่ได้เดินทางไปตรงนั้นคนราศีเมษก็สามารถเข้าไปกราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์ปู่นาคาหรือย่านาคีตามเทวสถานศักดิ์สิทธิ์ต่างๆตามแหล่งความเชื่อต่างๆหรือจะเป็นองค์ปู่อือลือหรือจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมารวมถึงองค์ปู่นิชปานนาคราชที่วัดสักใหญ่นนทบุรีคนราศีเมษก็สามารถแวะเข้าไปสักการะกราบขอพรโชคลาภได้เช่นเดียวกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่ผมเอ่ยมาควรหาโอกาสไปสักการะในสักครั้งหนึ่งของเราก่อนวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้เพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเองให้สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นเองนะครับ เมื่อคนราศีเมษทำบุญสุนทานแล้วกราบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันซิว่าดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวรูปร่างผอมสูงเพรียวนิดหนึ่งนะครับคนนี้หน้าตาสะสวยเลยทีเดียวอายุไม่เกินห้าสิบปีมาจากทางทิศตะวันออกเป็นขาจรนำโชคลาภมาให้กับคนราศีเมษซื้อหวยกับแม่ค้าแต่อย่าไปหลงเสน่ห์แม่ค้าเข้าล่ะนะครับสำหรับคนราศีเมษ กรณีต้องการอยากจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำคนราศีเมษก็เน้นผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้แล้วก็วันที่เวลาสถานที่ทิศทางด้วยจะดีมากๆสำหรับเลขมงคลนำโชคชาวราศีเมษมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็เลขแปดครับวันที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ที่กลั่นกรองมาแล้วก็คือวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้าและวันที่สิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสองนาที เก้านาฬิกา สามสิบสองนาทีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีจากนั้นจะเป็นช่วงบ่ายก็คือ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีและเป็นช่วงเย็นเลยก็คือ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสะดวกช่วงไหนอย่างไรคนราศีเมษก็ลองเสี่ยงโชคกันได้เลย ส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ก็คือท่าน้ำท่าเทียบเรือท่าเรือข้ามฟากหรือตลาดน้ำต่างๆก็ได้รวมถึงวัดเก่าๆโบราณสถานที่เราเดินทางไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเดินทางไปทำบุญตลาดสดหรือจะเป็นตลาดนัดก็ได้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทั่วๆไปคนราศีเมษลองดูว่าเราเดินทางไปไหนอย่างไรแต่ก็ควรจะเน้นเรื่องของทิศทางด้วยจะส่งผลดลบันดาลให้เราเวลาเสี่ยงโชคแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญก็ควรจะเน้นเรื่องของคนขายแล้วก็ทิศทางวันที่เวลาสถานที่เป็นเกณฑ์ด้วยจะดีมากๆหากถามผมว่าคนราศีเมษในอันดับที่สามแบบนี้ดวงชะตามีโชคก้อนโตไหมก็ต้องเรียนว่าตามดวงชะตาถือว่ามีโอกาสที่จะได้รางวัลที่สามที่สี่ที่ห้าหรือจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็สุดแท้แต่ว่าบุญธรรมกรรมแต่งมากน้อยสักเพียงไรนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีเมษอันดับที่สามประจำวันที่สิบหกเมษายนกับผมหมอ กฤษณ์ Surely เอาละครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีในช่วงเวลาที่อากาศร้อนๆอย่างนี้อย่าร้อนตามอากาศแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ